จ้า
ครับ แม่
สวัสดีจ้า
อันตัดว่ากันบ่ได้ยิน
โอ้ โอ้ค่ะได้ยินชัดเจนบ่
ครับได้ยินแล้วครับบ่หันบ่อยู่บ่ได้บ้างบ่หัน
อ้าวเป็นจังไดสวัสดีปีใหม่เฮงๆรวยๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
เสียดายคักเนาะ
บ่หันก็โอ้ยคือเก่าสาวกันหน้าคือแปลงกันคือเก่าคือสองวันละผม
สุยแต้มหนึ่งเนาะ 41เนี่ยแม่มามักคักแท้
วัน งานวันกว่านี่พัน11วันนั่นก็อัด11เขาจะเขาได้ใบลอตเตอรี่ก็ได้
โอ้เสียดายเสียดาย
บ่หันก็ยังมาสลับเขาปีหนึงอีกโอ้ยเฮ็ดเท่าหน้ามันสิได้ขยับขึ้นตัวนี้
มันก็ยับแต้มหนึ่งเนาะแต่ว่าปักหลักตรงหลักอีหลีเด้ปักหลักตรงเลย
แม่นครับ
เนาะ
ครับ
อืม
แม่นครับแต่ว่าหัน มันหันเป็นหยังล่ะคือจังได๋นี่แท้มันจังได๋คือยังคุยเด้
จ้ะแต่ว่าเฮาก็เลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่ล่ะเนาะก็ถือว่าเดินดีสิจับสถิติ
ครับ
อืม จ้ะ
แต่ว่าสูตรเก่าก็เดินคือกันเด้อสาวนาสูตรอันเฮาอัน2 ปีบ่หลุด
จ้าโอ้สูตรดั้งเดิม
ที่ผมมา8 กับ2นั่นผมเห็นนั่น FC เพิ่นถามหาผมอยู่
อืม
ทางช่องสาวนาน่ะ
จ้า
ครับก็สิฝากไปเพิ่นนำน่ะงวดนี้
แต่ว่า เอาสูตรดั้งเดิมให้คือเก่าเลขเรียนกันจับตาเบิ่งแต่เฮาก็สิปล่อยสูตรใหม่แม่นบ่
ก็น่า ครับแต่ว่าไอ้สูตรดั้งเดิมกับสูตร ใหม่นี่ก็ เลขวิ่งบ่หนีกันเลยครับงวดนี้เข้ากันอยู่
เอาคันสัตว์เฮาไปตามต่อถือว่าเดินดีค่ะสถิติเดินดีเด้อค่ะงวดแรกของปี2มกรากะแตกบนแตกล่างเด้อเลขวิ่งเนาะเฮาไปตามต่องวดนี้ 17มกราจ้ะ
ครับ วิ่งบน2กับ5นะครับ
จ้ะค่ะ
น้องแมน ครับ จับคู่นะครับ
จ้ะ
0 05
05
95
95
21
21
29
29
ครับ ข้างล่างวิ่ง4กับ7
ล่างวิ่ง4กับ7จ้า
ครับ จับคู่24
24
34
34
37
37
77
77
ครับนี่แหละสูตรอันที่ถุยหน้าถุยหลัง
อืมค่ะ
ครับ
อืม จ้ะ
แต่สำหรับลูกวิ่งดั้งเดิมมันเก่าๆนะครับ3กับ2ครับแต่ว่ามันก็อยู่ในวงเดียวกันอยู่นี่เพราะว่าผมว่ามันบ่แตก
วิ่งดำ
กันงวดนี้
มันก็บ่ห่างกันเด้เนาะ
ครับได้3กับ2 ฝากบอก
แสดง
FC นะผมเห็นเพิ่นคอมเมนต์อยู่
อันเลข2นี่คือสิดังคักเนาะเลขวิ่งนี่ชนกันนี่บนรางนี่เนาะ
แต่ว่าผมมีความมั่นใจเลข2นะครับ น่าจะไปบนล่างในเลข2ก่อน
เลข2นี่ติดบนรางไว้นำเด้อเนาะ
ครับแม่น เพราะว่ามันติดอยู่ทุกสูตรเลย
จ้า ค่ะ โอ้เลขงามเด้องวดนี้9529นี่ ติด2ติด9นี่ฟ้าวไปหาจับไว้เด้อซื้อยากแน่อยู่เด้
แต่ว่าผมก็ส่งให้ตั้งแต่เลขออกแล้วพุ่นล่ะแต่ว่าผมเพราะว่ามาจากหันจากนี้อีก มันสิไปตรงกันนะว่าผมก็ลงให้แต่
จ้า
ลงไปหลายพุ่นล่ะแต่มันเลขออกพุ่น
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็ได้คุยกัน
แม่นค่ะ ในส่วนตัวอนี่มักชุดใดนี่
ผมมักว่านี่บ่ครับ
จ้า
สำหรับทางบน
จ้า
ข้างบนนี่ผมสิมักอยู่ที่29ครับ
ค่ะ
สำหรับข้างล่างผมจะมักอยู่ระหว่าง24กับ34ครับ
โอ้34งวดบางหันก็ซื้อเด้อ34 43นี่มักคัก ฝันได้จังๆก็ยังบ่ออกเจ้าว่าคิดเบิ่งโลดอ๋อ มันหลาย
ผมก็บ่ได้ตั้งเด้อผมก็ใส่ตั้งตีหนึ่งเดี๋ยวก็อัดครับเต็มที่ตามผมส่งให้เบิ่งอีกแล้ว
เสียดายคักเนาะซื้อนำคักอยู่เด้4114เนี่ยกลับไว้อย่างดีได้ออมันจังได๋ไปลุยออก51หึ มันเป็นจังได๋คือเป็นจังซั่น
ผมบ่กลับเลยแล้วผม เป็นหยังก็เป็นเลย ผมวัดไปเลยเนี่ย
คือว่าปักหลักเลยแม่นบ่ของอนี่ปักหลักเลยแม่นบ่
ครับ เพราะว่ามันปักหลักของมันแล้วนี่ตามนี่แหละ
จ้าค่ะ เอาเด้อฟังเอา FC แฟนช่องเบิ่งแล้วพิจารณาเบิ่งกะเสียทรัพย์สถิติว่าเลขวิ่งอหรือเมืองยศนี่ ต้นปีเดินดีแล้วสิเดินจักงวดเนาะอเนาะเฮาสิเบิ่งเอาแบบนี้เอา จับสถิติ
แม่นครับแล้ว
ทำ
ให้พิจารณาเบิ่งเลขตัวที่ผมมักมันเกินหน้าแล้วจะเกินตัวหนึงเด้อ
จ้า
สองวันนั้นนี่
ขึ้นแต้มลงแต้ม
เป็น
จ้า
ครับขึ้นแต้มหนึง
ค่ะ เอากันสั่นบ่ฝันหยังต่องวดแน่บ่จ้า
บ่ครับบ่ผมบ่ท่านนี่บ่ได้ฝัน
โอ้
ตรงนี้
เสียดายหลายอ่ะบ่เป็นหยังสู่ต่อขันจังใดโค้งสุดท้ายกะฟันขาดกะอย่าลืมเด้อทักทายมาในเด้อค่ะอ
ครับครับมีหยังกะผมเดี๋ยวผมนี่หาอีกเอาต้นเหนียวชุดเต็มไปก่อนนี่ครับมีเท่านี้ละหมดแล้วครับหมด
โอเค จ้า
เต็มเลยนี่
ก็ถือว่าบ่หลายหางดอกประมาณนี้
ครับมีเท่านี้ครับ
ค่ะค่ะโอเคเฮงๆรวยๆปังๆอ่ะอ้องวันนี้จังใดก็ได้
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆบ่รบกวนเวลาจ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขให้ฟังเด้อจ้ะ จาก อ.หนุ่มเมืองยศ บอกเลยว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่แม่นสุดๆ พี่น้องจ้ะ เพิ่นให้นะคะ งวดวันที่ 17 มกราคม 68 วิ่งบนฟันไปที่ 2 กับ 5 จับคู่ 05 95 21 และ 29 บนเน้นไปที่ 29 จ้า สำหรับเลขล่างวิ่งไปที่ 4 กับ 7 จับให้ 24 34 37 แล้วก็ 77 จ้า เน้นไปให้เด้อค่ะ 24 กับ 34 เด้อค่ะ สำหรับสองตัวล่าง สูตรดั้งเดิมเนาะค่ะ มี FC ขอมา 3 กับ 2 จ้ะ วิ่งบนล่าง เดี๋ยวสิเบิ่งนะคะ งวดก่อนพุ้นจ้ะ เปรียบเทียบค่ะ สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่ กะถือว่าเลขวิ่งเพิ่นเดินดีเด้อค่ะ แตกทั้งบนทั้งล่างพี่น้องจ้า เดี๋ยวสาวบ้านนาจะจับสถิติทั้งเลขวิ่งบนและเลขวิ่งล่าง ว่าเพิ่นสิวิ่งเข้าจักงวดติดเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่ง มักจัดขัดผ่านค่ะ สำหรับ อ.หนุ่มเมืองยศเนาะค่ะ ผู้ใดอยากติดต่อเพิ่นก็ตามเบอร์โทรจ้า สาวบ้านนาปักให้อยู่ในกระดาษนี่ละจ้ะ เบอร์โทรส่วนตัวเพิ่นเนาะค่ะ แคปหน้าจอจ้า นำไปเปรียบเทียบหลายๆ อาจารย์หลายๆ สำนักเบิ่งเด้อค่ะ แต่ว่า 24 นี่ 34 นี่ งวดบางหันสาวบ้านนาซื้อหนักคือกันค่ะ 43 34 นี่ มันตรงกับเลขฝัน มันจะออกงวดนี้พี่น้อง สิว่าจังใด ผู้ใดมักเลขติดเก้าก็ฟ้าวไปหาจับไว้เด้อพี่น้อง 29 กับ 95 นี่ ซื้อยากยากค่ะ เลขติดเก้านี่ รู้สึกว่าเข้าโครงการคนละครึ่งเนาะค่ะ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กริ๊งกริ๊ง เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า รอฟังว่าทาง อ.หนุ่มเมืองยศเพิ่นฟันโค้งสุดท้ายเพิ่นสิเน้นให้ตัวใดค่ะ เอาไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า